สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่วงของ Rocker Unbox นะครับ วันนี้เป็น อี พี แรกนะครับในการที่มา Unbox ให้ท่านผู้ชมพี่ๆน้าๆนะครับ น้องๆนักตกปลา รับชมกันนะ วันนี้ก็ขอเสนอเป็นตัวนี้นะครับ นี่ Daiwa Alphas Air Tw นะครับ Tw รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะ นี่กล่องเราก็สวยนะครับ กล่องสวย นี่ ก็จะมืดๆหน่อยนิดนึง อ่า ด้านหลังผมเป็น background นะ background ดี ขยับได้ด้วย เปิดขึ้นมานะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ใบคู่มือจาก Daiwa นะครับ Daiwa เป็น Alpha Air Tw นะครับ ข้างล่างก็ภาษาญี่ปุ่นนะ ตัวนี้เลยครับ ตัวรอกนะครับ ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะครับ ก็เป็นตัวรอกห่อถุงมา ตัวนี้จะไม่มีกระเป๋านะครับ ส่วนกระเป๋าที่เราใช้ปกป้องรอกของเราจากการขีดข่วนจากการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นเราซื้อแยกมา เจ็ดสิบเก้า บาทตัวนี้นะครับ อ่า เจ็ดสิบเก้า บาท ทน ทนครับ คุ้ม ใช้งานคุ้มเลยนะครับ คุ้มมากนะ เคยใช้ เคยซื้อมาใช้อันนึงฮะ ทนมากครับ เจ็ดสิบเก้า บาท แต่ว่านานหน่อยเพราะว่าเป็นกระเป๋าที่ส่งมาจากต่างประเทศนะครับ ไม่รู้จากประเทศไหนนะ อ่า Daiwa แต่ข้างหน้าเป็นสตีท อ่า คนละยี่ห้อกัน ไม่เป็นไรนะครับ นอกจากตัวรอกก็จะมี ใบ Daiwa ลอตเตอรี่แถมมานะครับ Daiwa ลอตเตอรี่นะ ตัวนี้ก็จะออกขอเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงนะ ตัวนี้เราก็สามารถถ่ายคู่กับตัวใบรับประกันนะครับ เพื่อที่จะไปชิงโชคกับทางเพจ Daiwa Thailand ได้นะครับ แล้วก็มีใบรับประกันนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ยี่สิบ Alpha Air Tw เจ็ดจุดหนึ่ง แอล นะครับ ผมใช้รอกหมุนซ้ายนะครับ อีกอย่างก็จะเป็น เอ่อ อะไรเนี่ย ใบภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย อ่านไม่ออก น่าจะเป็นใบรับประกันเหมือนกันนะครับ เป็น serial code serial number นะ ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ ตัวนี้ อ่า อาจจะรีวิวช้ากว่าเพื่อนเขาก็ไม่เป็นไรครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ นี่เลยเป็นคู่มือในการใช้งานนะครับ มีนะช่อง เอ่อ Tackle Unbox นะครับนะเขาบอกว่าอ่านไม่ออกก็ขอให้ดูรูปภาพเอานะครับ ดูรูปภาพเอาเพื่อเป็นการ ประกอบในการใช้งานนะ เพราะว่าญี่ปุ่นเขา ค่อนข้างที่จะสื่อสารกันด้วยรูปภาพอยู่แล้วนี่ครับ ก็จะมีบอกเลยนะครับ อ่าว่าควรใช้ประแจควร อ่ากด spool ยังไง ควรเบรกยังไงนะครับ หรือควรทำความสะอาดยังไงนะครับอันนี้ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะ ก็ยังพอดูรู้เรื่องนะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับ ดูนะครับ ดูโดยเฉพาะตรงนี้เลย นะครับ การหยอดน้ำมันนะครับของรอกนะ เราจะหยอดไปที่ลูกปืนนะครับ ตรงนี้ตรงฝาข้างนะครับ ลูกปืนของ spool นะครับ อย่าไปหยอดใส่รู ที่เสียบ spool นะครับ มันจะทำให้น้ำมันมันเข้าเฟืองด้านใน แล้วมันจะทำให้มัน ถ้าเข้าเบรกมันก็จะ ก็จะสึกหรอง่ายนะครับนะ อ้าวคอยก่อนลูกคอยก่อนนั่งคอยนั่งคอย ด้านหลังผมก็ลูกน้องสองสองตัวนะครับนะคอยที่ให้กำลังใจอยู่นะนะครับ อ่าก็จะมีคู่มือในการใช้งานนะครับ ภาษาอังกฤษไม่มีเลยนะครับ ญี่ปุ่นล้วนนะนะครับ เรามาดูที่เจ้าตัวรอกกันนะครับ นี่ โอ้ สี สีสวยนะครับ สีสวยออก ออกโทนเทาเข้มอะเทาเข้ม ถ้าดูในรูปภาพหรือในวิดีโอนี้ก็จะเป็นสีออกดำดำดำเงา แต่ว่าที่จริงแล้วมันเป็นสีสีเทาเข้มนะครับ spool แดงนะครับ อ่า Star Drag นะ นะครับ ปรับมีเสียงนะครับ มีเสียง แต่ตัวนี้ไม่มีคลิกเสียงนะครับ ลองดูลองดูแล้วไม่มีคลิกเสียงนะ ฟังเสียงการกด spool เป็นเป็นกด spool โอ้ นี่ อ๋อดีนะครับ spool ตัวนี้ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรในข้างกล่องเขาบอกว่าสาย อ่า ศูนย์จุดแปด พี อี ศูนย์จุดแปด ใส่ได้ สี่สิบห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวต้องลองใส่ดู พี อี ศูนย์จุดแปด จะใส่ได้กี่เมตรนะ ของผมมีสาย ศูนย์จุดแปด ของ อ่า Viper นะครับ ยี่ห้อ Viper ถูกๆครับ ม้วนละร้อยกว่าบาทเองนะครับ แต่ว่า นะ Fishing for Friend นะเป็นคนจำหน่ายนะครับ ก็เคลมว่าเหนียวทนแข็งแรงนะครับ หมุนภายในก็รู้สึกว่า รู้สึกได้ถึงความแตกต่างนะนะครับแตกต่างแตกต่างเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น Abu Max เอส ที เอ็กซ์ นะครับก็ก็ถือว่า ในระดับหนึ่งนะครับมาตัวนี้ก็อัพขึ้นมาก็รู้สึกว่า หมุนเนียนอยู่แล้วนะครับหมุนเนียนอยู่แล้ว นะ แป้นกด spool แข็งแรงดูแข็งแรงดีนะครับ อ่า spool เป็นดูราลูมีนนะครับนะถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับนะ แขนตัวนี้แขนหมุนเป็นแปดสิบมิลลิเมตรน่าจะแปดสิบนะครับ นะ อ่า กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมของตัวนี้ก็อยู่ที่ สามจุดห้า กิโล นะครับ สามจุดห้า กิโลในงานปลาช่อนงานปลากระพงก็น่าจะเหลือๆอยู่แล้วนะครับเป็นรอกที่ เอามาตีงานเหยื่อเบานะครับเหยื่อเบา กบยางนะครับหนอนยางหัวจิกนะครับหรืองานกระสูบนะครับงานกระสูบที่ใช้ ในส่วนของ spool นะครับหนึ่งกรัม หนึ่งจุดห้ากรัมเป็นต้นนะครับตีน่าก็น่าจะตีออกเห็นเห็นนานาหลายท่านเขียนว่าตีออกดีเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องต้องเอาไปลองนะครับวันนี้มาแกะกล่องให้ดูเดี๋ยวจะ ท้ายคลิปจะเป็นช่วงของการเอาไปขึ้นสายว่าได้กี่เมตรแล้วก็เอาไปลองนะครับ นะน้ำหนักรอกตัวนี้ไม่หนักครับอยู่ที่หนึ่งร้อย หกสิบกรัมเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกรัมถ้าใส่กับคันดีๆเบาๆก็น่าจะตีได้ไม่เมื่อยนะครับไม่เมื่อยเนาะ ที่ปรับหน่วงอยู่ที่ด้านล่างของตัวรอกนะครับที่ด้านล่างตรงนี้ด้านข้างนะ นี่ มีทั้งหมด ยี่สิบระดับยี่สิบระดับการปรับหน่วงนะครับ ปรับง่ายนะครับปรับง่าย โอเค ลูกปืนของรอกตัวนี้อยู่ที่หกนะครับหก ball bearing นะหก ball bearing นะครับหมุนหนึ่งทีเก็บสายได้หกสิบสองเซนติเมตรนะครับอ่าของผมเป็นรอบเจ็ดรอบเจ็ดนะครับที่เอารอบเจ็ดก็เพราะว่าอ่าใช้ในงานผิวน้ำด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันการที่จะเฟืองสึกหรอเร็วนะครับเพราะว่าอ่าเราใช้แต่ละครั้งก็น่าจะใช้นานอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเกียร์สายตัวนี้จะเป็นอ่า T-Wing นะครับนะ ที ดับเบิลยู เอส T-Wing ตัวนี้นะครับอ่าทำให้เวลาเรา อ่าตีเหยื่อออกไปแล้ว สายมันเป็นอิสระขึ้นนะครับนะ โอเค ต้องมาทดสอบอีกทีส่วนตัว body นะครับก็ผมว่าแข็งแรงทนทานนะแข็งแรงทนทานนะครับ นะ Alpha Air Tw นะครับรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะถ้าใส่แขนแขนแดงน่าจะแขนแดงน่าจะสวยนะครับแขนแดง ก็ใช้กับ ตัวนี้พอดีนะครับประกบกันนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว ต่อจากนี้ก็จะ ไปขึ้นสายลองลองขึ้นสายดูนะครับแล้วก็ เราก็จะลองตีดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับ ครับในส่วนของคันที่เราใช้ประกบก็จะเป็นคัน Shimano Zodias นะครับตัวนี้นะ เวท แปดขีดสิบเจ็ด นะครับใช้งานช่อนนะครับตัวนี้เอามาตีปลาช่อนโดยเฉพาะนะนะครับส่วนสายก็จะใช้เป็น พี อี ถักแปดของ Viper ตัวนี้ นะครับนะเหนียวนะครับเหนียว นะ ที่สำคัญไม่แพงด้วยนะครับอันนี้ เบอร์ ศูนย์จุดแปด อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับใช้ได้ยาวๆนะหน้าตัด ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับนะสิบปอนด์นะกำลังเบรกอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโล นะก็น่าจะดีเนาะ อ่าลองประกบคันดูนะครับ นี่นะครับ อ่า สวยเลยนะครับเข้าโทนดำแดงพอดีอ่าเข้าโทนดำแดงพอดีเนี่ย นะครับ ก็ ถือว่าไม่หนักครับพอดีพอดีถือว่าไม่หนักนะนะครับ ใช้กับโซเดียสนะครับถือว่าดีพอดีไม่หนักเดี๋ยวมาลองขึ้นสายกันครับ ครับตอนนี้ก็โหลดสายใส่คัน เรียบร้อยแล้วนะครับใส่รอกแล้วนะ อ่านี่นะครับ ได้ประมาณ สี่สิบห้าเมตรครับ นะบวกล้มหน่อยเพราะว่าผมไม่มีไม่มีตัวตัววัดจำนวนวัดระยะนะครับ นับสีเอาใช้นับสีเอานะครับก็ สีสันสวยดีนะเดี๋ยวเรามาลองตีดู ก็ระยะตัวนี้ก็จะเป็น ไม่ไม่ไม่กว้างมากครับสักยี่สิบเมตรนะถึงแน่นอนอยู่แล้วแต่มาลองดูฟีลลิ่งในการ ในการตีการหมุนดูครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ โอ้ หมุนเบา เนียนเลยครับหมุนเนียนมากนะ หมุนเนียนเลยครับ ดีเลย ตี overhead ธรรมดาดีครับ อันนี้ผมปรับหน่วงอยู่ที่เบอร์สิบ สิบห้านะครับ ปรับหน่วงที่เบอร์สิบห้า คอน spool ได้ได้นิดหน่อยนะครับได้เล็กน้อย ส่วนมากผมจะใช้คอน spool นิดนึงนะครับ ก็ดีครับ รู้สึกว่าเหยื่อพุ่งดี นะ ถ้าทำระยะไม่น่าไม่น่า ไม่น่าลำบากไม่น่ายากนะครับในการตีช่วงนี้หน้า หน้าหนาวก็จะลมแรงนะครับอันนี้ผมตีที่หลังบ้านผมนะ โอ้ อันนี้ใช้เป็นกบยาง ไบโอของ Amado ตัวเล็กจำไม่ได้ว่ากี่กรัมแต่ว่าตัวเล็กฮะ ตัวเล็ก ก็ตีได้ดีเบาส่วนตัวรู้สึกว่าเบามากครับเบาต่อจาก เบากว่ากว่าตัวที่ผมใช้ตอนแรกเยอะเลย นะครับนี่เบา น่าจะตีทั้งวันน่าจะไม่เมื่อยเท่าไหร่ นะครับ น่าจะโอเค ผมว่าถ้ากบยางโดนน้ำ เป็นกบยางเจ็ดกรัมโดนน้ำผมว่า มีหมดหลอดชัวร์นะครับมีหมดหลอดแน่ๆเดี๋ยววันหลัง จะออกไปลองตีทดสอบให้ดูครับ พุ่งดี พุ่งนะครับ เดี๋ยวลอง flipping ดู อันนี้ยังไม่ได้ต่อช็อคนะครับยังไม่ได้ต่อช็อค โอ้ เดี๋ยวลอง flipping ดู โอ้ ดีเลยครับ ถือว่าผมถือว่าดีเลยนะ อันนี้หน่วงสิบห้านะครับถ้า ปรับหน่วงเบอร์ต่ำๆน่าจะ เยี่ยมเลยนะครับอันนี้ยังไม่เข้ามือด้วยแหละเดี๋ยวลองให้ให้ให้ไปตีให้ ลองใช้เข้ามือก่อนนะครับ ตอนแรกจะออกไปตี ให้ดูว่าได้ระยะเท่าไหร่แน่ๆก็ มันค่ำแล้วนะครับ นี่ สวย นะครับสวยแล้วก็น่าจะทนทานนะ อ๋อนี่สวยนะครับ ครับก็ไปลองขึ้นสายนะครับแล้วลองตีดูนะ ก็สรุปว่าตีดีครับเบา ตัวรอกก็น้ำหนักเบาประกบกับคันเบาๆอย่าง Shimano Zodias แล้วนะครับตีดีมากนะ เอ่อตอนนี้ตัวนี้ผมใส่สาย ศูนย์จุดแปด น่าจะได้ที่ สี่สิบห้า เมตรนะครับบวกลบมีอยู่เพราะว่าผม ผมกะตามสีนะครับนะกะตามสี รวมๆเลยก็ถือว่าดี ชอบเลยครับสวย สวยมากนะฮะถ้าแต่งโทนดำแดงนี่เยี่ยมเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเลิกงานเดี๋ยวผมจะไปลองตีทำระยะดูว่า จะได้กี่เมตรนะแล้วก็หมดหลอดไหมนะครับนะเพราะว่าวันเสาร์มีมีออกทริป นะครับไปตกปลาช่อนนะครับ อันนี้ผมใส่ยังไม่เต็มนะเหลืออีกนิดนึงน่าจะห้าสิบเมตรพอดีได้นะครับ ศูนย์จุดแปด ห้าสิบเมตรพอดีได้ อ่านี่ตัวนี้ นี่ อ่า Alpha Air Alpha Air Tw นะครับรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามผลงานของทีมงาน Rocker Fishing ติดติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ เอ่อก็เป็นมือใหม่หัดตกเหมือนกันนะครับนะก็ ค่อยๆเรียนรู้เหมือนกันนะครับนะฝากน้าๆที่มี น้าๆที่เก่งๆทักษะยอดเยี่ยมแล้วก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับนะ ก็หากมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับนะฝากไว้ด้วยนี่ครับ อ่า